ตอนที่ สามร้อยสี่สิบหก การเปิดม่าน ในวันที่สามหลัวเฟิงมาถึงเมืองเฉิงเฟิง ภายในคฤหาสน์ถ้ำของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์โบซิล ท่านมาแล้ว โบซิล ไปหยิน ชีเจินและหลัวเฟิงทักทายเจ้าเมืองเฟิงเกียว และกลุ่มผู้มีอำนาจสูงสุดของเขาด้วยกัน ท่านเจ้าเมือง จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์โบซิลกล่าวพร้อมรอยยิ้ม นี่คือจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงใช่ไหม เจ้าเมืองเฟิงเกียวผู้มีรูปร่างเหมือนยักษ์หินสังเกตหลัวเฟิง และพูดด้วยรอยยิ้ม พวกเราไม่ได้พักผ่อนมากนักในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาในการรวบรวมทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการทำธุรกรรม การทำธุรกรรมที่มีมูลค่ารวม เจ็ดพันสามร้อย พันล้านคริสตัลหุนหยวน พร้อมกับสายเลือดจำนวนมาก และคุณธรรมการต่อสู้ แม้แต่สำหรับกลุ่มพลังของเจ้าเมืองเฟิงเกียว ต้องใช้เวลาเตรียมตัว สองถึงสาม วัน เจ้าเมือง ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของท่าน หลัวเฟิงกล่าว พร้อมรอยยิ้ม เจ้าเมืองเฟิงเกียว สังเกตชายผมดำที่สวมชุดดำอย่างระมัดระวัง จากภายนอกดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่คนที่เก่งกาจในการวางแผน อย่างไรก็ตาม เขารู้ดีกว่าที่จะตัดสินคนจากภายนอก เราเพิ่งได้ข่าวเกี่ยวกับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิง ในช่วงเวลาเพียง สองพัน กว่ายุค เขาเติบโตจากจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาไปสู่ระดับสูงสุดในเมืองอยู่หลานแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำ น่าทึ่งจริงๆ เจ้าเมืองเฟิงเกียวกล่าวชื่นชม ความเร็วในการเติบโตเช่นนี้หายากแม้แต่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดอื่นๆ ก็แสดงความชื่นชมเช่นกันขณะที่พวกเขาเฝ้าดูหลัวเฟิงและสังเกตปฏิกิริยาของเขา พวกเขายังค่อนข้างอยากรู้จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงเติบโตมาได้เกิน สองพัน ยุคจริง หรือ หรือว่าเป็นการปลอมตัวโดยตั้งใจ เรามาทำธุรกรรมกันก่อนดีไหม ป๋อซิ่วพูด โอเค มาทำธุรกรรมกันก่อน เจ้าเมืองเฟิงเกียวพยักหน้า หลัวเฟิงพยักหน้าเช่นกันหันมือไปหยิบสร้อยข้อมือที่เก็บของออกมา ปลดผนึกและให้แขกที่มาร่วมงานตรวจสอบ เจ้าเมืองเฟิงเกียวและคนอื่นๆเจาะลึกเข้าไปในจิตสำนึกของพวกเขา ตรวจสอบศพสิ่งมีชีวิตหุ่นยนต์ระดับต่ำที่อัดแน่นและมากมายภายในสร้อยข้อมือที่เก็บของ และอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ การได้เห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยตาของพวกเขาเองนั้นค่อนข้างน่าตื่นเต้น การเก็บเกี่ยวศพสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำหลายหมื่นศพในคราวเดียว เป็นเรื่องน่าประทับใจน่าประทับใจจริงๆ เจ้าเมืองเฟิงเกียวอุทาน ในส่วนของเราเราจะมอบแต้มการต่อสู้สิบล้านแต้มให้กับท่านหลัวเฟิงก่อน และสมบัติเสริมและวัสดุสายเลือดหุ่นหยวนต่างๆที่ท่านซื้อ นอกจากนี้เราจะเพิ่มคริสตัลหุ่นหยวนอีก ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ พันล้านชิ้น สำหรับแต้มการต่อสู้ที่เหลืออีก ยี่สิบ ล้านแต้มที่พี่หลัวเฟิงสั่ง เราคาดว่าจะรวบรวมทั้งหมดภายใน หนึ่งพัน ยุค จากนั้นจึงดำเนินการจัดส่ง หลัวเฟิงพยักหน้า ในแต่ละแต้มการต่อสู้ต้องใช้คริสตัลหุ่นหยวน หนึ่งจุดสาม ล้านล้านชิ้น ในเวลานั้นข้ายังต้องเตรียมคริสตัลหุ่นหยวนอีก สองจุดหก ล้านล้านชิ้นสำหรับการจัดส่ง แต่นั่นเป็นเรื่องของอนาคต สายเลือดหุ่นหยวนและสมบัติการฝึกฝนเสริมที่ข้าต้องการควรส่งไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งการถ่ายทอด หลัวเฟิงกล่าวเนื่องจากอวตารของเขาได้รออยู่ที่นั่นมานานแล้ว เราจะส่งพวกเขาไปทันที เจ้าเมืองเฟิงเกียวยิ้มเล็กน้อย ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งการถ่ายทอด อวตารของหลัวเฟิงคนหนึ่ง นั่งขัดสมาธิอยู่ข้างทะเลสาบอันมืดมิด รอคอยอย่างอดทนมาโดยตลอดอ เมื่อถึงเมืองเฉิงเฟิงเจ้าเมืองเฟิงเกียวกล่าวว่า เราจะส่งพวกเขาไปเดี๋ยวนี้ หลัวเฟิงมองเห็นเรือลำหนึ่งบินผ่านมาแต่ไกล ลงจอดข้างทะเลสาบบนยอดเขาภายในไม่กี่อึดใจ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิง สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดสามตน เดินออกจากเรือ ทีมของพวกเขาได้รับหน้าที่โดยเฉพาะในการคุ้มกัน หลังจากแลกเปลี่ยนสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูง และวัสดุที่เกี่ยวข้องจากห้องโถงหุ่นหยวนขนาดใหญ่แล้ว ทั้งสามรวมกันก็เพียงพอที่จะจัดการกับอันตรายส่วนใหญ่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดได้ ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขามีสินค้าที่มีมูลค่ามากกว่า หกพัน พันล้านคริสตัลหุ่นหยวน และไม่สามารถปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไม่ใส่ใจได้ ขอบคุณทุกคน หลัวเฟิงยืนขึ้นกล่าว การยืนยันที่เมืองเฉิงเฟิง ส่งมอบที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งการถ่ายทอด หลังจากได้รับหลัวเฟิงก็พิจารณาด้วยความคิดของเขาเล็กน้อย และหลังจากยืนยันว่าไม่มีข้อผิดพลาด โอ้โห หลัวเฟิงลงไปในทะเลสาบเทเลพอร์ตข้างๆ โดยตรงล็อกตำแหน่งพิกัดเชิงพื้นที่ของดินแดนต้นกำเนิด ของโลกแห่งต้นกำเนิดและกลับมาทันที ดินแดนต้นกำเนิดห้องเงียบภายในคฤหาสน์ของท่านหลอดเมืองหูหยาง ภายในหอคอยแห่งดวงดาว กลุ่มโลกทั้งหมดที่ศูนย์กลางอยู่ที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด สายเลือดหุนหยวนระดับต่ำทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและการทำลายล้างได้รับการรวบรวมอย่างสมบูรณ์แล้ว นอกจากนี้สายเลือดหุนหยวนระดับสูงของการผสานชีวิตและความตายจำนวน เจ็ดสิบสาม ประเภทก็ได้รับการรวบรวมเช่นกัน ในชั้นนี้ของพื้นที่หอคอยแห่งดวงดาว สายเลือดหุนหยวนทั้งหมดได้รับการจัดวางอย่างเรียบร้อย โดยแต่ละสายมีวัสดุที่เกี่ยวข้อง สิบสอง ชิ้นมาด้วย จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นเริ่มต้น จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลาง จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์สมบูรณ์แบบ ระดับขีดจำกัดสูงสุด สายเลือดหุนหยวนระดับต่ำได้รับการจัดประเภทอย่างเฉพาะเจาะจงมากขึ้น อย่างไรก็ตามสายเลือดหุนหยวนระดับสูงได้รับการจัดประเภทอย่างคร่าวๆ สายเลือดประเภทชีวิตและความตายทั้งหมดนั้นบรรลุการผสานกันอย่างสูงสุด และไม่เคยมีการผสานชีวิตและความตายเลย หลัวเฟิงส่ายหัวเบาๆ ชีวิตหุนหยวนโดยกำเนิดการเกิดของพวกเขาเต็มไปด้วยความลึกลับของเต๋าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลาอวกาศชีวิตความมืดการทำลายล้างเหล่านี้ล้วนเป็นเต๋าหุนหยวนที่สุด พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นเต๋าบริสุทธิ์ โดยไม่มีลักษณะโดยกำเนิดของเต๋าแห่งการผสาน นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมการผสานเต๋าจึงยากยิ่งนัก ข้าหวังว่าจะหาทางฝ่าผ่านอุปสรรคของสายเลือดหุนหยวนเหล่านี้ได้ หลัวเฟิงเบิกดวงตาแห่งชีวิตและความตาย เริ่มสังเกตสายเลือดหุนหยวนอย่างพิถีพิถัน การเรียนรู้จากศพของสิ่งมีชีวิตหุนหยวนโดยกำเนิดนี่คือเส้นทางของผู้ฝึกฝน กรุบกรอบ หลัวเฟิงหันมือไปหยิบผลไม้สีแดงออกมา ซึ่งเขากินมันอย่างรวดเร็ว พลังงานที่มองไม่เห็นบำรุงจิตวิญญาณของเขา เร่งกระบวนการคิดของเขาเป็นร้อยเท่า ในขณะเดียวกันก็สงบและสบายอย่างเหลือเชื่อ สมบัติเสริมธรรมดาธรรมดาเช่นนี้ ด้วยความมั่งคั่งของหลัวเฟิงตอนนี้ เขาสามารถใช้มันได้เป็นประจำ ไม่พบวิธีการฝ่าวงล้อม ไม่มีทาง ด้วยระดับปัจจุบันของหลัวเฟิง รวมกับสมบัติลับ ดวงตาแห่งชีวิต และความตาย เขาสามารถมองเห็นทะลุผ่านสายเลือดหุนหยวนระดับขีดจำกัดสุดยอดได้อย่างสมบูรณ์ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ค้นคว้าอย่างรอบคอบ แต่เพียงแค่ดูคร่าวๆ ก็เพียงพอให้หลัวเฟิงรู้ว่าสายเลือดหุนหยวนเหล่านี้ไม่มีวิธีที่จะควบคุมร่างกายอันยิ่งใหญ่ สายเลือดหุนหยวนระดับต่ำไม่มีวิธีที่จะ ควบคุมร่างกายอันยิ่งใหญ่ หลัวเฟิงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ร่างกาย ครึ่งชีวิต และครึ่งความตายหุนหยวน ที่เขาจินตนาการไว้มันใหญ่โตเกินไป ใหญ่กว่ารูปแบบชีวิตหุนหยวนระดับต่ำใดๆมาก ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติที่จะไม่พบคำตอบในรูปแบบชีวิตหุนหยวนระดับต่ำเหล่านี้ แค่ต้องมองไปที่สายเลือดหุนหยวนระดับสูง หลัวเฟิงหันไปมองสายเลือดหุนหยวนระดับสูงที่ใหญ่ที่สุดจาก เจ็ดสิบสาม สายเลือดหุนหยวน สายเลือดระดับสูงนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างระมัดระวัง เป็นของเหลวสีแดงเข้ม เป็นผลึกที่มีภาพเหนือจริง จางๆแสดงให้เห็นนกสีแดงเพลิงขนาดใหญ่กางปีกราวกับจะบิน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้สังเกตสายเลือดหุนหยวนระดับสูง การเปลี่ยนผ่านจากชีวิตหุนหยวนระดับต่ำไปสู่ชีวิตหุนหยวนระดับสูง เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้แต่สิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับต่ำหลายร้อยพันล้านชีวิต ก็เปรียบเสมือนเครื่องเซ่นไหว้ต่อชีวิตหุนหยวนระดับสูง เมื่อเผชิญกับความแตกต่างที่มากมาย มหาศาลเช่นนี้ ปริมาณทั้งหมดก็สูญเสียความหมายไป เสียงฮือฮา ดวงตาแห่งชีวิต และความตายของหลัวเฟิงเฝ้า ดูสายเลือดหุนหยวนระดับสูง สายเลือดหุนหยวนนี้พลังชีวิตนั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ความลึกลับของชีวิตคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การทำลายล้างประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือคือ สสาร อนันต์ และความลึกลับอื่นๆ ระดับความยากของการสังเกตนั้นสูงกว่ามาก หลัวเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อย ถึงแม้จะมีดวงตาแห่งชีวิตและความตาย ก็ยังมีหลายส่วนที่ข้ามองค์ไม่เห็นอย่างชัดเจน ด้วยการใช้ดวงตาแห่งชีวิตและความตาย ความสามารถในการสังเกตของหลัวเฟิงนั้นเทียบเท่ากับชีวิตระดับสูงทั่วไป รูปแบบชีวิตหุนหยวนระดับสูงก็ไม่สามารถมองเห็นความลึกลับทั้งหมดของสายเลือดระดับสูงอื่นๆได้อย่างชัดเจนเช่นกันดีพอที่จะมองเห็นความลึกลับระดับกลางที่ตื้นเขิน ชั้นที่ลึกที่สุดถูกปกคลุมจนมองไม่เห็น สายเลือดหุนหยวนระดับสูงนั้นเหมาะสมกว่าสำหรับข้าที่จะเข้าใจ เกล็ดสีเลือดบนหอคอยแห่งดวงดาวระดับสูงเกินไปมองเห็นได้เพียงชั้นนอกที่ผิวเผินที่สุดเท่านั้น ดวงตาแห่งชีวิตและความตายนั้นเป็นชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกซึ่งยังถือว่าเป็นระดับสูงอยู่ สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงตอนนี้เราสามารถพยายามทำความเข้าใจมันได้ที่อาณาจักรปัจจุบันของหลัวเฟิงดูเหมือนว่ามันจะไม่เกินเอื้อมอีกต่อไปในอดีตมีผู้ฝึกฝนที่เข้าใจสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูง ผ่านการปลุกพลังขั้นสูงสุดในสายเลือดหลุดพ้นจากกรงที่ถักทอไว้หลัวเฟิงคิดถ้าพวกเขาสามารถปลุกพลังขั้นสูงสุดได้ก็เป็นเรื่องปกติที่ข้าจะเข้าใจบางส่วนของสายเลือด หลัวเฟิงอดทนและทำความเข้าใจต่อไปในแต่ละวันที่ผ่านไป ทันใดนั้นในช่วงเวลาหนึ่งสิ่งนี้มันหลัวเฟิงตกตะลึงดวงตาแห่งชีวิตและความตายของเขากำลังสังเกตความลึกลับบางส่วนเมื่อเขาเห็นระบบการควบคุมจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของรูปแบบทางกายภาพอันยิ่งใหญ่ ที่เขาโหยหามาโดยตลอดข้าพบมันแล้วในที่สุดข้าก็พบมันหลัวเฟิงตื่นเต้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เห็นได้ชัดว่าในสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงนั้นมีทิศทางที่เขาค้นหาอย่างพิถีพิถันมาตลอดอ สายเลือดหุ่นหยวนระดับสูงนี้ชื่อว่าเงาเพลิงสวรรค์มีรูปร่างทางกายภาพที่ใหญ่โตมากหลัวเฟิงคิดในใจชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงโดยทั่วไปมีรูปร่างทางกายภาพที่ใหญ่โตแต่ขนาดของพวกมันก็ยังแตกต่างกันมาก หลัวเฟิงรีบตรวจสอบสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูงอื่นๆเขาใช้เวลาเป็นร้อยวันในการดูคร่าวๆและค้นหาความลึกลับที่คล้ายกันของการควบคุมรูปแบบทางกายภาพด้วยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณในสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูง เจ็ดสิบสาม ประเภทมีเพียงสามประเภทเท่านั้นที่มีความลึกลับของ การควบคุมรูปแบบทางกายภาพด้วยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณและทั้งหมดนั้นมีขนาดใหญ่ที่สุดแม้แต่ในกลุ่มชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงหลัวเฟิงยิ้ม ด้วยสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูงทั้งสามประเภทนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงและแนวทางการฝ่าผ่านคอขวดจึงดูมีความหวังขอบคุณพระเจ้า สายเลือดหุนหยวนระดับสูงที่เขาซื้อมา มีสามประเภทที่มีความลึกลับของการควบคุมจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของรูปแบบทางกายภาพอันยิ่งใหญ่ หากเขาซื้อมันไม่ได้การสัมผัสทางมืดจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ไม่รู้ นั่นคือวิธีการฝึกฝนชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดบางชีวิตเปิดเผยม่าน การมองเห็นเส้นทางข้างหน้าทำให้เดินได้ง่ายมากขึ้น อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกครั้งที่เราพบกับอุปสรรคที่จะพบ เส้นทางในชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิด รูปแบบชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงทั้งสามนี้ ได้แก่ เงาเพลิงสวรรค์ สัตว์หายนะ คุกวิญญาณ สัตว์โกลาหลเก้าหัว ล้วนมีขนาดใหญ่อย่างเหลือเชื่อ เมื่อเปรียบเทียบกับระดับชั้นของพวกมัน ศึกษาพวกมันทีละตัว หลัวเฟิงยังคงค้นคว้าเกี่ยวกับสายเลือด หุ่นหยวนระดับสูงของ เงาเพลิงสวรรค์ ต่อไป เงาเพลิงสวรรค์เป็นสัตว์ปีกขนาดมหึมา การเผชิญหน้ากับมันรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับเพลิงสวรรค์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด การมองเห็นรูปลักษณ์ทั้งหมดของมันนั้นยาก เมื่อมันกางปีกเงาจะทอดลงมา นำมาซึ่งความหายนะไม่รู้จบ การควบคุมจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของรูปร่างทางกายภาพอันยิ่งใหญ่ ดวงตาแห่งชีวิต และความตายของหลัวเฟิง เริ่มสังเกตอย่างระมัดระวัง ด้วยการศึกษา หลัวเฟิงก็เผชิญกับอุปสรรคเช่นกัน เนื่องจากความลึกลับที่อยู่ในสายเลือดหุนหยวนนั้นไม่ได้มีอยู่โดยอิสระ พวกมันสัมพันธ์กันกับความลึกลับนับไม่ถ้วน เพื่อทำความเข้าใจ การควบคุมจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของรูปร่างทางกายภาพอันยิ่งใหญ่ หลัวเฟิงจำเป็นต้องคลี่คลายความลึกลับเหล่านี้ โชคดีที่สิ่งที่เขาซื้อนั้นส่วนใหญ่เป็นสายเลือดหุนหยวน ระดับสูงที่ผสมผสานชีวิตและการทำลายล้างเข้าด้วยกัน ซึ่งหลัวเฟิงสามารถคลี่คลายได้เป็นส่วนใหญ่ เมื่อเวลาผ่านไปความลึกลับของการควบคุมจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของรูปร่างทางกายภาพอันยิ่งใหญ่จะค่อยๆเปิดเผยต่อหน้าเขา ดังนั้นนั่นคือวิธีที่เงาเพลิงสวรรค์ควบคุมรูปร่างทางกายภาพอันยิ่งใหญ่ของมัน หลัวเฟิงเห็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นก็เข้าใจหลักการพื้นฐานที่สุด